สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการ survey ธีมกันนะครับโดยที่เราจะเริ่มจาก ธีมที่ชื่อว่า BeTheme นะครับ ธีมของ BeTheme ตรงนี้นะครับก็จะเป็นธีมอเนกประสงค์นะฮะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์ต่างๆนะครับตามหน่วยงานหรือว่าจะเป็นเว็บขายของเว็บอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา survey ด้านหลังกันเลยนะครับไปที่ หน้า Back End ของ WordPress นะครับ ในส่วนของ BeTheme ที่ติดตั้งมาให้นะครับส่วนแรกที่เจอเลยก็จะเป็น Theme Panel นะครับของแต่ละธีมก็จะต้องมี Theme Panel อยู่นะฮะก็จะมี ส่วนที่สำคัญนะฮะก็จะมี dashboard นะครับแล้วก็พวก plugin ต่างๆที่แถมมาให้นะฮะ มาดูที่ในส่วน Preview กันก่อนนะครับก็จะเป็น Demo นะครับ Demo ในการนำไปใช้ template ต่างๆนะครับเพื่อนำไปเป็นตัวอย่างแล้วแก้ไขให้เป็น เว็บของเรานั่นเองนะครับ ลักษณะของ Demo Theme นั้นนะครับก็ แบ่งออกเป็นหลายๆ จุดประสงค์ด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่เป็น Business Entertainment Creative Blog Portfolio นะครับ One Page หรือว่า Sale Page Shop หรือว่า ทำเป็นเว็บอื่นๆที่อเนกประสงค์นะครับก็สามารถที่จะทำได้ทุกๆทางว่าง่ายๆนั่นเองนะครับ มาดูนะครับก็แต่ละส่วนก็จะมี demo นะครับในรูปแบบต่างๆให้เลือกใช้กันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับในแต่ละหัวข้อก็เพียงพอแล้วนะครับที่ผู้ซื้อธีมเนี่ยจะนำไปพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถนำหยิบไปใช้ได้เลยง่ายๆนะฮะต่อจาก Demo Theme นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Theme Option นะครับ Theme Option ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขตามหัวข้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Global เนี่ยก็จะมี ทั่วไปในส่วนของ Layout นะครับมีโลโก้มีการ Slider นะครับหรือว่าการตั้งค่าที่ Advanced อะไรมากขึ้นนะครับมีพวก Header ด้วยนะครับ ว่าจะนำเอาแบบไหนนำมาใช้กับเว็บไซต์ของเรานะครับพวกเมนูนะครับก็เป็นสไตล์ต่างๆนะครับในการนำขึ้นไปใช้นะครับอันนี้ก็จะมีตามหัวข้อเลยก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกหัวข้อนะครับข้ามมาส่วนของ Theme Panel นะครับเราจะมาดูปลั๊กอินส่วนอื่นที่ติดตั้งมาด้วยนะฮะ ที่แตกต่างจาก WordPress นะครับก็จะเห็นว่าเป็น Client Offer Portfolio Slide Testimonial นะฮะแล้วก็ Layout Template ด้วยนะครับ Contact Form ด้วยนะฮะก็จะมีเพิ่มมาให้นะฮะแล้วที่สำคัญตรงนี้ก็จะมี Slider และ Revolution นะครับก็ นำมาปรับใช้แต่งในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเราในหน้าแรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะทำด้วยตัว Slide Revolution เหมือนกันนะครับแบบนี้นะฮะ ลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ ในกรณีที่เราจะสร้างเองนะครับ ก็มาที่ New Blank Module นะฮะ ก็จะมี เครื่องมือที่ช่วยในการปรับแต่งนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเรา ไม่ใช้ตรงนี้ก็สามารถที่จะ import ตัว demo นะครับ มาปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูกัน ก็จะมีในส่วนของการ import template ขึ้นมาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในตรงนี้นะครับก็จะมี Revolution Ref Slider Demo ตรงนี้นะครับ ก็มีให้เยอะแยะเลยนะครับ ในส่วนของตัว Demo ของตัว Slider บนหน้าเว็บของเรานะฮะ นี่ฮะ ก็ นำขึ้นมาเลือกใช้หรือว่าปรับแต่งได้นะครับ นี่ฮะ คลิกเข้าไปปรับแต่งได้ทุกส่วนเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ Page Builder กันต่อนะฮะ สมมุติว่าเราจะสร้างโพสต์นะ ไปที่ Add New ก่อนนะฮะ แล้วเลื่อนมาดูนะครับ ก็จะมีตัว Muffin Builder นะครับ ประจำการอยู่ในหน้าทั้งโพสต์และเพจนะฮะ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็คลิกที่ Add Section กันก่อนนะฮะ แล้วก็ไปที่ Add Wrap ตรงนี้นะฮะ เพื่อสร้างพื้นที่มาสามารถที่จะเลือก พื้นที่ต่างๆนะครับ ว่าจะให้ โพสต์ของเราเนี่ยอยู่ในกี่ส่วนของหน้านี้นะฮะ ถ้าเต็มหน้าเราก็บวกไปเรื่อยๆให้เป็น1ต่อ1นั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราสร้าง section ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ add item ได้เลยนะฮะว่าเราจะใช้ item ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อก ตัวข่าว ตัว รูปภาพอะไรต่างๆ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เลือกขึ้นมาใช้งานนะฮะ เมื่อเลือกมาแล้วก็จะให้อยู่กี่ส่วนในหน้า section นี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตรงนี้นะครับ ลองเซฟแล้วไปใช้งานกันดูนะฮะ มาที่ View Post นะฮะ นี่ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานนะครับตัว Muffin นะครับในการ ออกแบบหน้าเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มหน้าหรือว่าเพิ่มบล็อกต่างๆ ก็มาที่ Add Section ตรงนี้นะฮะ ก็ สามารถที่จะเลื่อนนะครับขึ้นลงได้เช่นกันแบบนี้นะก็สร้างขึ้นมาใหม่แบบนี้นะฮะ แล้วกลับมาดูที่ตัว Theme Panel กันก่อนนะครับ เราจะมาดูที่ปลั๊กอินที่เขามีมาให้นะฮะว่ามีตัวไหนบ้าง นี่ฮะ อันนี้ก็ พอซื้อมาแล้วก็สามารถที่จะทำการ install และ active ใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการ active ตัว BeTheme แล้วก็จะมีใช้ธีมนะครับใช้งานร่วมอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูบล็อกของหน้าแรกที่ตัว demo ทำการออกแบบมาให้เรานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ Muffin Builder นะครับในการออกแบบหน้า demo นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการ SerWay Theme ที่ชื่อว่า BeTheme นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันใน EP ถัดไปนะครับ ในธีมอื่นๆกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ